คุณผู้ชมคะจำน้องการ์ตูนได้ไหมคะเพราะว่าน้องการ์ตูนเนี่ยถูกคนขับรถเนี่ยชนจนน้องเนี่ยคือต้องกลายเป็นแบบว่าผู้ป่วยติดเตียงไปเลย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น 11 ปีที่ผ่านมาค่ะแต่ว่าครอบครัวน้องก็ไม่ได้รับการเยียวยานะคะซึ่งผู้ที่ก่อเหตุก็รับโทษไปแต่ไม่ได้ชดใช้เงินแต่อย่างใดก็ทำให้คุณแม่ต้องดูแลน้องมาตลอด 11 ปีจนกระทั่งเมื่อต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาคุณแม่ออกมาประกาศทางโลกออนไลน์เลยค่ะบอกว่านับจากนี้ไปคงจะต้องปล่อยมือน้องการ์ตูนแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยไม่อยากให้น้องทรมานล่าสุดเมื่อวานนี้ช่วงเย็นค่ะคุณแม่ก็มาแจ้งข่าวสลดใจนะคะว่าน้องการ์ตูนจากไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์แล้วค่ะเมื่อวานนี้ทางเพจร้านสเต็กคุณแม่การ์ตูนค่ะ ก็โพสต์นะคะแจ้งข่าวเศร้าว่าวันพุธที่ 11 มิถุนายน 2568 เวลา 18:52 น.น้องการ์ตูนได้จากพวกเราไปแล้วหลับให้สบายนะคนเก่งขอให้ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์คอยให้กำลังใจคุณแม่ต่อไปขอให้ดวงวิญญาณไปสู่สุคติและพบแต่ความสงบในภพหน้าณหนูการ์ตูนโอ้โหคุณผู้ชมเป็นการโพสต์ที่เศร้าจริงๆนะคะก็มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นแล้วก็แสดงความเสียใจกันแล้วก็ให้กำลังใจคุณแม่ด้วยค่ะ หลายคนก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณแม่ทำดีและดูแลน้องอย่างดีที่สุดแล้วน้องได้พักผ่อนอย่างสงบและไม่ต้องเจ็บปวดอีกต่อไปคุณแม่เก่งที่สุดน้องการ์ตูนก็ไม่ต้องเจ็บปวดแล้วนะตอนนี้น้องไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์เรียบร้อยแล้วค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับไล่เลียงไทม์ไลน์น้องการ์ตูน 11 ปีแห่งการต่อสู้คดีรถชนก่อนที่คดีน้องการ์ตูนจะหมดอายุความคือคู่กรณีติดคุก 1 ปีแล้วก็ไม่ได้จ่ายชดเชยให้แม้แต่บาทเดียวนะครับ 19 กันยายนปี 57 ครับมีผู้ก่อเหตุขับรถพุ่งชนร้านสเต็กเป็นร้านของครอบครัวน้องการ์ตูนนะครับตอนนั้นคุณพ่อเนี่ยเอาตัวบังนะเพื่อที่จะช่วยเหลือลูกจนตัวเองเสียชีวิตน้องการ์ตูนอายุ 5 ขวบในขณะนั้นบาดเจ็บสาหัสสมองเสียหายไปถึง 75% กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงถัดมา 1 ปีจากนั้นครับศาลอาญาธนบุรีพิพากษาจำคุกคนที่ขับรถพุ่งชนร้านให้ชดใช้ค่าสินไหมให้กับครอบครัวน้องการ์ตูน 6,500,000 บาทแต่ไม่ได้มีการชดใช้แต่อย่างใดก่อนที่ในเวลาต่อมาจะถูกปล่อยตัวหลังพ้นโทษครับ
ค่ะแล้วก็ปี 59 เนี่ยน้องการ์ตูนเนี่ยตาบอดสนิทเลยสมองเสียหายถาวรแม่ก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดทำร้านสเต็กหาเงินมาดูแลลูกสาวค่ะจนปี 61 นะทางโรงพยาบาลแจ้งให้ครอบครัวเนี่ยชำระค่ารักษา 1,900,000 บาทครอบครัวก็ต้องรับภาระหนี้สินเพิ่มด้วยนะคะตอนนั้นก็มีการเปิดรับบริจาคด้วยจนกระทั่งทำให้มีดราม่าเกิดขึ้นหลายครั้งด้วยแต่คุณแม่น้องก็ผ่านพ้นมาได้เพราะว่าทุกคนเข้าใจนะคะว่าแม้ว่าแม่เนี่ยจะเปิดรับบริจาคแต่แม่ก็ทำงานด้วย คือตอนนั้นเข้าใจค่ะว่าคุณแม่ไม่รู้จะทำยังไงแล้วจำเป็นจริงๆเพราะว่าหนี้มันเป็นหนี้ก้อนใหญ่นะคะน้องการ์ตูนตอนนี้เนี่ยเหมือนที่คุณแม่บอกแล้วค่ะว่าน้องจากไปแล้วอย่างสงบก็ถือว่าเป็นการปิดคดีที่บอกว่าไม่มีไม่หนีไม่จ่ายแต่ไม่รู้ว่านับจากนี้ไปเนี่ยคนที่ก่อเหตุเขาจะรู้สึกอย่างไรบ้าง
ใช่ครับ
แม้เวลาจะผ่านไป 11 ปีแต่ว่าเรื่องนี้ยังคงอยู่ในความทรงจำของคนเป็นแม่ค่ะ
ครับขณะเดียวกันคุณแม่ก็ได้มีการเผยกำหนดการพิธีรดน้ำศพและสวดพระอภิธรรมที่จะมีขึ้นในวันนี้นะครับโดยจะมีที่วัดราชบูรณะบางปะกอกครับตั้งแต่เวลา 4 โมงเย็นเป็นต้นไปและจากคดีขับรถชนผู้อื่นได้รับผลกระทบมายาวนานกว่า 11 ปีด้วยกันเนี่ยนะครับตอนนี้มีสิ่งที่เป็นเรื่องใหม่คุณผู้ชมน่าสนใจจริงๆเกี่ยวกับกรณีขับรถแล้วไปพุ่งชนและยิ่งถ้าเกิดมีอาการมึนเมาสุราเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยทางนายโกศลวัฒน์อินทุจันยงอธิบดีอัยการสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีได้โพสต์ Facebook แจ้งแนวทางใหม่เมาแล้วขับอาจโดนข้อหาเพิ่มครับก็คือสั่งให้มีการริบรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์หรือรถอะไรก็แล้วแต่ที่ใช้ในการก่อเหตุโดยสำนักงานอัยการสูงสุดออกหนังสือเวียนครับกำหนดแนวทางปฏิบัติเมื่ออัยการได้รับสำนวนคดีที่มีการดำเนินคดีกับผู้ขับรถขณะเมาสุราให้พิจารณาพฤติการของผู้ต้องหาเมาแล้วขับมีลักษณะเป็นการขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่นครับอันมีความผิดตามพรบจราจรมาตรา 43 วงเล็บ 8 ด้วยหรือไม่ครับ
ซึ่งหากพิจารณาแล้วเห็นว่าผิดนะคะแล้วก็ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาให้ทางพนักงานอัยการสั่งให้พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาเพิ่มและในการฟ้องคดีให้พนักงานอัยการขอให้ศาลสั่งริบรถเป็นของกลางด้วยหรือว่ายังคาใจเรื่องของข้อกฎหมายก็สามารถโทรไปปรึกษากับทางอัยการได้ฟรีนะคะที่สายด่วน 1157 ค่ะ
ครับนั่นหมายความว่าหลังจากนี้เมาแล้วขับไม่ได้ถูกจับดำเนินคดีเรื่องของการติดคุกเข้าตารางเท่านั้นนะจะมีเรื่องของการริบรถอีกด้วย
ต่อให้รถแพงขนาดไหนหากว่าคุณมีพฤติการที่เมาแล้วขับแล้วก็ไปก่อเหตุจนทำให้คนอื่นได้รับผลกระทบหรือเสียชีวิตเนี่ยคุณจะต้องถูกริบรถด้วยนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ